คือ บ่ได้เข้าไป
<laughs> มันก็ขีดเด้ มา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีปีใหม่เนาะ
สบายด
สบายดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ี แล้วก็ Happy New Year ไปแล้วเลย
มื้อนี้เฮาก็สิส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ปชินมาพี่ปชิน
กับ กุ้ง น่าสักประมาณ2โล
ยังก็สองรัว
2โล แล้วแต่เนาะลางคนก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปตั้งแต่วันที่27ก็มี
พอแล้วพอแล้ว
ลางคนก็แบบมื้ออื่นก็มีแต่เฮา มื้อแลงเลยพี่น้องเอ้ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มาไปหันข้านี่อยากกินขนม
เอา เอา
สบายดีปะลูก
คอน้ำปลาลุง
มากกว่าที่ชื่อ
อ๋อ
อ้าวเราจะย่างกินกินเยอะ
คือบ่เห็นหัวมันแม่หัวมันไปใส่
เราจะ
หัวมัน หัวมันกับอื่นผู้ใดยังไปขุดเอา
ทอดกินบ่
เนาะเฮ้ย
ทอดกินบ่
บอกเขาจะย่าง
ข่อยก็สิอยากจ้ำน้ำจิ้มมันจะกินโจ๊ก
เราจะย่างกินพี่น้องโอ้โห เบิ่งนี่
พอซินพอซิน จับขึ้นดูพอซิน เออจับขึ้นดูนี่
น่ากินมันด้วย
หัวตัวนั้นบ่ต้องเอาเอาตัวใหญ่
เอาตัวไหน
พอซินจับตัดหูให้นะ เอออีลอยไปจับคนละโตกับพอซิน
บ่ได้ไปสิ
ถู จับคนละข้างดี แต่งามแต่จับไปลายเปื้อนๆนะ <laughs> เห็นลิ้นเลื่อนรวบเลยร้อย
พี่เลย
เฮ็ดได้นี่
เอาออกแต่แม่ตามนะ
บ่ได้แช่เกลือบ่
เอาออกจังแช่ก็ได้
แช่รู้แล้วแล้วก็เอาออกน้ำเอาเกลือมา
โอ้ยเห็นแต่ปากมัน
บ่แช่ก็ได้มันเค็มอยู่แล้ว
อืม
หน้าปากมันนะปากมัน
เมียดให้น้องโหลด มันเกินคาราเบลเลย
ก็ได้ก็ได้ แต่คาราเบลก็อยากขี่มันบ่ทันหัก
ถ้ามันหักเนาะจะได้ขี้
เดี๋ยวก็มาลองขี่เบิ้งว่ามันเพลงบ่ พาไป
อีกับอย่างกุ้งพี่น้องเลย โอ้ย กุ้งก็2 โลหมึกก็2 โล จะทำการย่างพี่น้อง
ปีใหม่
ลุงจะกินกุ้งบ่
จักว่ากินกุ้งบ่กินหยัง
เออเอาถิ่มลงมาให้แล้ว
กินหมึกติ
พอย่างกินน่ะมันก็สิใส่ไข่กว่าลวกเนาะ มันแหมเนาะ
มันแซ่บ
สำหรับข้อยเด้ แต่สำหรับ
มันสิแซ่บกว่าลวก
คนอื่นเราก็บ่รู้เนาะ
ลวกมันต้องลวกเลยต้องไปตำไปหยังแล้วเนาะ
แต่สำ คันลวกก็ต้องตำ
คืออยู่
คันปิ้งกินราดน้ำจิ้มน่ะโอ้โหสุดยอด สำหรับอีหลาว่า พู้นใส่กระซามตัวใหม่ติ
ทำไมบ่ คือใส่ตัวนั้น
หั่นๆๆเป็นแบบนี้เนาะ แบบนั้นแล้ว แล้วก็เอาอันนั้น ตามันเอาออกเลย
เขาออกละ
ยังบ่
ปลาหมึก มีแต่หัวนี่ตาเขาออกแล้วแขวมันนะ
ว่าบ่ ยังได้บ่สิ้นเลย
ยังบ่หลาย
ข้อยเลียวไปยังเหลืองเออเหอะอยู่
เขาออกแล้ว
โอ้ย
มือมันแดะนี่นะ ตัวเอามันหล่นเองหรือเขาออก มันก็ยังบ่หลาย
สิไปหุงข้าวก่อน วึบ อือฮึ ควันถึกโทรศัพท์ข้อย
อาย
<coughs> อายเขาควันว่าซั่นเด้ <coughs> กินบ่เบิดดอกเฮ้ย
อืม
กินบ่เบิด
บ่หมด
แต่ละมื้อแต่ละมื้อนะพี่น้องเอ้ยนึ่งข้าวหลายหลายย้านแต่บ่พอกิน เหลือ
ไว้ให้ ให้หมานำ
หมูมาก็เหลืออยู่เหลือกิน
บ่อย่าไปเท่าหลาย
สองติ๊บปกติสามเนาะ
สามก็จนสุกอันนี้สอง
สามก็ส่วน
คือว่าบ่หลายมื้อนี้นะ
พอดีเลยค่ะว่าของลุงเจ้าก็บ่ได้กินนั่น
กินข้าวเจ้าบ่
กินข้าวเจ้า
โอเค
เราก็สิมาย่างกุ้งต่อนะจ๊ะ
ย่างพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เอาปลาหมึกก่อนบ่เอ้ย ปลาหมึกนี่ บ่ได้อัน ใส่หยังเลยบ่
บ่
ไปเน้นเอาอัน
มันเค็มอยู่แล้วเด้
ไปเน้นเอาน้ำจิ้มเนาะ
ป้าย่างเบิดติเฮ้ย
บ่จัก
กินบ่เบิดดอกเนาะ
ปลาหมึกเด้ซะ
ร้อย เอาถุงยางมาให้แม่หน่อยลูก ถุงยางหูหิวเด้อ ย่านกินบ่เบิดพี่น้อง
คือว่า
มันบ่ได้หลายเนาะ
สี่ห้าคน
โอ้ยถุงยางหูหิวนะลูกเป็นแพ็คอยู่นะมันใหญ่โพดเอาไหม
คันสมมุติว่ากินบ่อิ่มก็จั่งย่างใหม่
มาเรียกมันกุ้งดูมันบ่ได้เนาะ
อ้อย2 โลเฮ้ยเนาะ เพียบเลย บัดกินบ่หมดจั่งย่างใหม่พี่น้อง
ใส่
ลุงบ่ได้อยากลวกบ่อั่นปลาหมึก
อืม
อัปปะอัปปะอัป
โอ้เจ้าคือใส่เสื้อหอมแท้
เจ้าสิกินตัวใดลอย กินปลาหมึกหรือกินกุ้ง
กินบะหมี่ก็กินกุ้ง
ให้เลือก
บ่เหลือ
ให้เลือก
บ่เหลือ
น้องมินี่สิกินแต่กุ้ง
บ่ขอสิกินบ่สอง คนเนาะ กันมา
หนวดเน้นๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่โอ้ยชิ้นใหญ่ๆเลย คนละหนวดละหนวดก็อิ่มพู้นแหล้วนี่
ข่อยหนวดหนึ่งไม่ทิ้งช่องหนวด
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
เจ้าข่อยสิไม่เทน้ำจิ้มท้ายเลย
สิไปเจน้ำจิ้มท่าเลยบาด
ถ้ามันสุกแล้วข่อยสิจับกินหน่อย หนึ่ง แห้งบ่ต้องหั่นเลย มาหั่นเลย
กินแบบนี้ได้บ่
หั่นมาได้ หั่นก็ได้มันสิเข้ม
ปรุงรสหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยใส่รสดี
ลางคนผัดบ่แกะเนาะ เฮากินเฮาบ่ได้แกะเลยเนาะเสียดายซื้อแพง
ข่อยแกะข่อย
แม่งเพ่งก็บ่แกะแต่ว่าลูกสาวนี่
เกียงมิลิน
มีแต่กระโตมัน นี่นะบ่ใส่ขี้มันออกอีก
โบและ
เบิ่งเอาคุณลองชิมจ้ะ
ชิมน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำกินน้ำจิ้มแล้วก็กินน้ำโจ๊กกินน้ำโจ๊กแล้วก็กินน้ำจิ้ม
กินน้ำจิ้มอยู่
<laughs> เบรกเลยนะ มันเคี้ยว
ให้อ่อนโพดไปจังเลย
กินน้ำจิ้มแล้วก็กินน้ำโจ๊กกินน้ำโจ๊กแล้วก็กินน้ำจิ้ม
สำนั้นแล้วอย่างปลาหมึก คันกุ้งนะไผอ่อน
เอากุ้งให้ได้แล้ว
คันปลาหมึกธรรมดาอยู่ดอก
กินซีฟู้ด
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง ส่งท้ายเรื่องบ่ดีเนาะต้อนรับสิ่งดีๆที่สิรอมาปีใหม่ เรื่องแรกก็น่าสิเป็น ลูกชาย
สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่น่าสิเป็นลูกชายน่าสิเกิดช่วงปีใหม่
บ่สิปีใหม่เด้อเกิดเดือนมังกร
เพราะว่าตอนนี้ก็ได้38 39สัปดาห์แล้วพี่น้อง
พี่น้อง อันนี้นะ กลับไปหั่น1 2 3 4ไม้ละ10,000
หนวดละ20 บาท
แม่นหนวดละ20 บาท
แล้วแต่สถานที่
บ่
สถานที่หรูๆก็อาจสิแพง
สถานที่ได้ก็
บ่คันแบบแถวห้างมันก็น่าสิแพงขึ้น
แพง
คือเสื้อผ้าหั้นแหละอยู่ห้างมันก็แพงที่แท้มันก็อันเดียวกัน แล้วแต่สถานที่ กำหนดที่หมอกำหนดคลอดนะพี่น้องวันที่ 16 เนาะ
ย้ำตลอดแต่
วันที่ 16 หาวันที่ 23 ลางเทื่อก็แฟนคลับใหม่เด้ FC ใหม่
คู่คลิปเนาะเพราะว่า FC เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็
แม่นลางเทื่อก็เก่าก็เพิ่นก็บ่มีเวลาเบิ่งเพิ่นเฮาก็มาเบิ่งเพิ่นก็บ่ฮู้แล้วก็เพศชายพี่น้องเอ้ยเพศชาย ผู้ชายเนาะ
ผู้ชาย
น้องเด้ผู้ชาย
แต่
ผู้ชายพี่น้อง
เอามาค่ะ งั้นขอเอาปลาหมึกเลย
กำหนดกับวันที่
ปลาหมึกมันสุก
16 หาวันที่ 23 เดือนมังกรหรือว่าเดือนมกรา
เอากุ้ง มกรากุมภามี
ปีหน้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ยปีใหม่
นามิชา
สิมาพร้อมปีใหม่หรือว่า หลังปีใหม่ก็ต้องลุ้นแต่ว่าเดือนมกรา
เมษาพฤษภา กรกฎา แม่อยากออกอะไรได้เด็กนี่
ถ้านับจากมื้อนี้ไป ถ้านับจากมื้อนี้ไปหาวันที่ 16ก็
เอา
ยังอีก 18
ไปใส่กระจานนี่
โอ้
ยังอีก 18 มื้อก็สิเห็นหน้าลูกชายคันมาวันที่
กระทะมาใส่นี่
16
ขอยไข่เขาไก่
คันมาวันที่ 23ก็ ยังอีก 25 มื้อ
กินข้าวไก่นะจะน้อยหนึ่ง
ยังอีก25มื้อเนาะ
อุ้ย
ก็สิมา
กิน
เผลอๆก็มาก่อนเพราะว่าได้38 39 สัปดาห์แล้ว
ใส่เบิร์ดได้ไหม
ว่าอย่าไปเทไปโต๊ะไปกินเบิด
ทางนี้พร้อมกินเลยพี่น้องเอ้ย
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟเลยสุกมาเลย คือขาวแต่มันสุกอยู่บ่
โอ้
น้ำจิ้มพร้อมพี่น้องเอ้ย เอาคุยคุยคุย นี่พี่น้องน้ำจิ้มพร้อม
โอ้โอ้โอ้
นี่เลยนี่ จับกล้องให้ดู
ไปกล้องนะจ้ะค่ะ
บ่กินหลังกล้อง กล้องหน้าพี่น้องมาเบิ่ง คำโตๆสีสันมันโลดคือกันกับ กุ้งขนาดเลยน้ำจิ้มเฮา แซ่บ
เปื้อนนะติ
หมอน้อย สุกบ่เฮิ่นน่ะ มันคือขาวแท้
ร้อยเอาใส่จานมาสิใส่ให้มา มา
แซ่บๆเลย
อันนี้เขากินกับหมูกระทะแบบ เล็กน้อยเล็กน้อย
แจ่วนี้ มันก็แซ่บอยู่แต่มันต้องแจ่ว รสเด็ดพี่น้องเอ้ยมันยังจัดจ้านเนาะ
เผ็ดๆสุ่มๆกิน
อันนี้เหมาะอยู่ดอกกับหนูน้อย สุกบ่บาดนี้ โอ้ยบ่สุกเด้อ ใจเย็นๆเดี๋ยวจะได้กินปลาหมึกดิบ
อยากแกะ
<laughs> ปลาหมึกดิบ
อยากแกะ
อยากให้ถ่ายสิคุยแล้วพี่น้อง ถึงเวลาแล้ว กึบกึบ บัดนี้บ่ต้องย่ำเด้อ กลืนโลด ยังจะพิษออกอยู่ เอาเถิน ป้าลุงอยากเห็นนี่ กึบ ป๊าดโต
ทำเป็นโต เอ้า มันจะบ่เปื้อน
เป็นโตเลย
ใส่กระโตกก็เด้อ
โอ้ ทั้งย่างทั้งกินเลยบ่นี่ เพื่อแม่ย่างแล้วก็สิอิ่ม หมดพร้อม
ประมาณ 20
เออ ผู้เดียวนี่ประมาณ 20 กินผู้เดียวน่ะประมาณ 5 ขีด ได้ย่างหมดอยู่แล้ว
แท้เลยพี่น้อง
มักกินกุ้งขนาด
ผู้ใดออกไปคือขายหัว
เอาหัวมันไปก่อน
กิน กิน
ลูกเอาจาน
พริกกุ้งนี่ใหม่ละ คิวปลาหมึกหรือคิวกุ้ง
คิวปลาหมึก
พูนพูนเฮ้ย ตัวนะ กุ้งตัวนะ คือควันก้อยๆ นะ พอดี ควันก้อยๆ ขึ้นมา ลาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ขอบใจสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแด่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ช่องน้องสาวหล่าเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี